นานา ไรบีนา จากดาราแซบสู่แม่หญิงหลอกเงินเพื่อน ประกันตัว 1 ล้านแต่ดราม่ายังเดือด เฮ้ยเย้ยเพื่อนๆ วันนี้กูจะมาเล่าแบบเพื่อนเมาส์มอยกันเองเลยนะ เรื่องดราม่าร้อนฉานนานา ไรบีนา ที่เพิ่งได้ประกันตัวออกจากศาลเมื่อเช้านี้ 4 ธันวาคม 2568 หลังจากโดนจับคดีฉ้อโกงเงินเพื่อนๆ สูงปรี๊ดถึง 195 ล้านบาท มันแบบจากดาราดีเจสาวแซบที่เคยแจกความ cute ในรายการ จู่ๆกลายเป็นแก๊งนางฟ้าหลอกลงทุนลูกโซ่ซะงั้น กูส่ายหัวให้เลยอ่ะ ใครจะไปคิดว่าคนใกล้ตัวจะทำแบบนี้ได้ แต่เอาล่ะ อย่าเพิ่งด่า กูจะสรุปให้แบบครบเครื่อง ทั้ง fact plus กระแสโซเชียลที่เดือดยิ่งกว่าไฟลนก้น ตามสไตล์กูที่ชอบเล่าให้สนุกสนุกน่าติดตาม แล้วก็วิเคราะห์ต่อว่ามันจะไปทางไหนต่อ ไปลุยกันเลย พื้นหลังดราม่า นานาทำอะไรให้โลกแตกไทม์ไลน์แบบชิวๆ จุดเริ่มต้นหวานหวานๆปี 2566 ถึง 2567 นานา ไรบีนา หรือไรบีนา อินทชัย อายุ 45 สาวดีเจนักแสดงชื่อดัง ภรรยาเวย์ ไทเทเนียม เริ่มชวนเพื่อนสนิท plus กลุ่มผู้ปกครองโรงเรียนนานาชาติที่รู้จักกันมานาน มาลงทุนธุรกิจ วงในนะคะ เฉพาะคนใกล้ตัว เธอบอกแบบ cool ๆว่าลงทุนปล่อยเงินกู้สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยโหด 4-7%ต่อเดือน ปีละ 48-84%นะเว้ย สูงปรี๊ด หรือลงทุนเทรดหุ้นกับเซียนดัง plus สนามบาสเกตบอล plus ร้านอาหารในไทยอเมริกา plus กองทุนครอบครัวใหญ่ แบบฟังดูหรูหราเวอร์ตอนแรกเหยื่อได้ผลตอบแทนจริง ๆ นะทำให้ทุกคนเชื่อสนิท เอาเงินไปโยนให้หมด ทีละ 5-10 ล้าน รวม ๆ แล้วพุ่งไป 195 ล้านบาทจาก 17 ราย บางแหล่งบอกยอดรวมอาจทะลุ 400 ล้านถ้านับหนี้เพื่อนเก่าๆ กลิ่นตุตุเริ่มโผล่ต้นปี 2568 จากกพเป็นต้นมา นานาเริ่มหยุดจ่าย บอกว่าบัญชีโดนรัฐอายัด แล้วโยนเช็คเงินสดมาให้ แต่เด้งหมด สลิปโอนเงินปลอม เอกสารโอนหุ้นปลอม แบบทำละเอียดยิบ เริ่มถูกเปิดโปง ผู้เสียหายเช็คข้อมูล ปรากฏว่าธุรกิจไม่มีจริงเลยสักอัน มันคือแชร์ลูกโซ่ชัดๆ เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า สุดท้ายเหยื่อรวมตัวแจ้งความกก4บกปส ปราบปรามอาชญากรรมเศรษฐกิจ ตำรวจเลยออกหมายจับศาลอาญา ฐานฉ้อโกงทรัพย์ บวกพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน โทษหนักจับกลุ่มได้ 10 ปีต่อกระทง ถ้าผิดหลายกระทงคือ อื้อซ่า จุดพีคจับคาบ้านหรู 3 ทค 2568 ตำรวจปอศบุกจับนานาคาบ้านพระโขนงตอนเช้า เธอให้การปฏิเสธทุกข้อหา แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ เพราะหลักฐานแน่น พบเอกสารปลอมเพียบ ยึดของกลางโหดมาก iPhone 7 Bearbrick ของสะสม 11 กล่อง Hardware Wallet Ledger Nano X ที่หลายคนคิดว่าเอาไว้ซุกคริปโตหนี แต่จริง ๆ มันแค่ตัวช่วยเก็บรหัส ไม่ใช่ตู้เซฟเงินดิจิทัลหรอกละ กระเป๋า Hermes Birkin Plus LV จิวเวลรี่ 50 ชิ้น รถ Mini Cooper S Man สีขาวโฉนดที่ดิน 2 แปลง มูลค่าราว 10 ล้าน นานาเครียดหนัก ห่วงลูกบวกครอบครัว ทนายสายหยุดบอกว่าพยายามมอบตัวตั้งแต่1ทคแต่ตรอไม่รับ สงสัยสร้างผลงานไหม ดราม่านี้เดือดต่ออีก อัปเดตล่าสุด ประกันตัวสำเร็จ 4 ทค 2568 หลังฝากขังชั้นแรกที่ศาลอาญา ตรอค้านประกันเพราะกลัวหลบหนี น้องสาวนานายื่นหลักทรัพย์ 1 ล้านบาท ศาลเมตตาอนุญาตประกัน เงื่อนไขโหด ห้ามออกนอกประเทศ แจ้งตมบวกรายงานตัวตามกำหนด พิเศษสุดตั้งที่ปรึกษาจิตสังคมจากคลินิกศาลมาดูแลโฆษกศาลบอกเพื่อป้องกันทำผิดซ้ำ ช่วยเยียวยาจิตใจเพราะดราม่านี้กระทบหนัก นานาเดินก้มหน้าวิ่งหนีสื่อตอนไปศาลสวมผ้าคลุมหัวปิดปากเงียบ แบบน่าสงสารปนโมโหอะกระแสสังคมชาวเน็ตเดือด แบ่งฝั่งชัดเจน สรุปคอมเมนต์ฮอตฮอตจาก X บวก Face ดราม่านี้ระเบิดเถิดเทิงบนโซเชียล ตั้งแต่เพจท่านเปาแชร์ครั้งแรก ย้อนไปพย 2568 ชาวเน็ตแชร์กันว่อน #นานาไรบีนา ทะลุล้านวิว กูสแกนคอมเมนต์มาแบบรวบยอด สรุปแบ่ง 3 ฝั่งหลัก มีทั้งด่าบวกเสียดสี บวกเห็นใจนิดๆ ฝั่งด่าโหด ส่วนใหญ่ 70%เดือดสุด หลอกเพื่อนสนิทแบบนี้ใจร้ายชิบหาย เจนี่โดน 3 ล้าน ร้านอาหารอเมริกาไม่มีจริงซะงั้น จาก @PTVHD34 หรือเงิน 195 ล้านไปไหน เปสามีเวหรอ รถนาฬิกาที่ดินข้าวโพด เพื่อนสนิทยังช็อกเลย ชาวเน็ตโพสต์รูปของกลางยึดได้ แล้วแคปชั่น จากดาราแซบสู่แม่ค้าหมูกระทะ แบบเสียดสีแรง มีคนแชร์ประสบการณ์โดนหลอกคล้ายๆ ฉันโดนโกงจากคนดังแบบนี้ ชีวิตพังต้องขายอาหารคลีนหาเลี้ยงลูก @SoulCafe ฝั่งนี้เรียกร้อง คืนเงินให้หมด อย่าปล่อยให้รวยแล้วรอด เดือดแบบอยากเห็นนานาโดนยึดทรัพย์ทั้งหมด ฝั่งเห็นใจให้โอกาส 20%นุ่มนวลกว่า น่าสงสารนะ สามีหายตัว 3 วัน ห่วงลูกเครียดขนาดไหน อาจโดนหลอกเองก็ได้ จาก@tarot uu หรือศาลเมตตามีที่ปรึกษาจิตใจดีแล้ว อย่าด่าหนัก เดี๋ยวฟื้นยาก บางคนโพสต์เป็นดราม่าครอบครัวมากกว่า อย่าทำลายชีวิตคนทั้งชีวิต แต่กูว่ามันน้อย เพราะหลักฐานแน่นเกิน ใครจะเชื่อ ฝั่งกลางเมาส์มอย 10%สนุกกับดราม่า Ledger Nano X ที่ยึดได้ไม่ใช่ซุกคริปโตหนีนะเว้ย แค่ตัวช่วยรหัสเฉยๆ กูรูเฉลยแล้ว หรือเวหายไปไหน รอตอนนี้แหละใครเพื่อนแท้จริง ชาวเน็ตทำมีมเพียบ เช่น รูปนานาคลุมหัววิ่ง บวกแคปชั่น จากแจกจูบสู่แจกเช็คเด้ง แบบฮาแต่เจ็บ โดยรวมกระแสโซเชียลยังเดือดต่อ X เต็มไปด้วยโพสต์ล่าสุดจาก @thestandardth plus @thaipbs ที่อัปเดตประกันตัว ชาวเน็ตแชร์กันแบบรอดคุกแต่คืนเงินยัง มันสะท้อนสังคมไทยที่เกลียดคนดังหลอกเพื่อนสุดๆนะ เพราะมันกระทบความไว้วางใจอะวิเคราะห์สถานการณ์ มันจะจบยังไง แนวโน้มต่อไป ขู่คาดเดาแบบเชี่ยวชาญโซเชียล เฮ้ย ดราม่านี้ไม่จบง่ายๆนะเพื่อน กูในฐานะนักสรุปดราม่ามือฉมัง บอกเลยว่ามันมี layer ลึกซึ้ง จากแค่ยืมเงินเบี้ยว กลายเป็นคดีอาญาหนัก เพราะพรกกู้ยืมเงินโทษสูง จำคุก 10 ปี per กระทง ถ้าผิด 17 กระทงคือคำนวณไม่ไหว นานาปฏิเสธ แต่หลักฐานเอกสารปลอม plus สลิปปลอมแน่นปึก ตำรวจปอศกำลังตรวจของกลาง Ledger Nano อาจโยงคริปโต ถ้ามีธุรกรรมซ่อน บวกปปง ปปง รออายัดทรัพย์เพิ่ม รถหรูบวกที่ดินนี่แหละโดนยึดแน่ แนวโน้มคดีศาลประกันเพราะไม่กลัวหลบหนี น่าจะเพราะชื่อเสียงบวกครอบครัว แต่ชั้นสอบสวนยังยาว ถ้านานาคืนเงินได้บางส่วนอาจลดโทษ แต่ถ้าปฏิเสธต่อมีผู้เสียหายเพิ่ม ตอนนี้ 17 ราย แต่มีข่าวลือ 50 ล้านจากเพื่อนเก่า คดีอาจลุกลามเป็นแก๊งใหญ่ได้ กูคาด 50%จบที่จำคุก 2-5 ปี ถ้าสารภาพหรือ 70%ถ้าต่อสู้ยาวๆ ดูจากเคสไอคอนกรุ๊ปที่คล้ายๆกันน่ะ กระแสโซเชียลและสังคมจะเดือดอีก 1-2 สัปดาห์ ชาวเน็ตจะขุด IG นานาเว ที่หายตัวไป 3 วัน ต่อถ้าเวออกมาปกป้อง เท่ากับดราม่าครอบครัวระเบิด แต่ถ้านานาโพสต์ขอโทษแบบจริงใจ แบบที่เคยทำกับดาด้าอาจพลิกได้นิด ๆ สังคมไทยชอบให้โอกาสดารา ถ้ามันดราม่าดีๆ แต่กูว่าครั้งนี้ยาก เพราะกระทบผู้ปกครองโรงเรียนนานาชาติ พวกนี้มีเครือข่ายโหด อาจมีคดีแพ่งตามมาเพียบ บทเรียนชิวมอย อย่าลงทุนกับเพื่อนสนิทแบบไม่เช็คนะไว้ ดอก 4-7%มันโกงชัดๆ ปกติถูกกฎหมายแค่ 15%เท่านั้น ถ้าคุณโดนแบบนี้รีบแจ้งปอศทันที อย่ารอให้ลูกโซ่แตกแบบนานา สุดท้ายมันสอนให้รู้ว่าชื่อเสียงไม่ช่วยได้ถ้าทำผิดจริงๆอะ เอาสรุปยาวเหยียดแต่ครบเลยไหมล่ะ ถ้าชอบกดไลค์แชร์ กูจะสรุปดราม่าถัดไปให้ฟังต่อ แบบนี้เดือดทุกวัน ถ้ามีอัปเดตใหม่กูจะเมาเพิ่มนะ บาย